สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับ และนี่คือการทำงานในช่วงบ่ายสองโมงนะครับ
โอ้บ้านเลย
แต่เขาเขียนชื่อผิดนั่นน่ะมันเป็นสนโจ้
อ๋อเขาเขาเขาเขียนชื่อผิดโจ้บอกมันเป็นมันเป็นของพี่โจ้
โจนี่โจ อืม
อ่าเขาเขียนชื่อผิด
โจไปเอากระบะไหนอะโจสวัสดีครับร้อยสามท่านนะครับ พี่โยทำงานไม่หยุดใช่ครับ ไก่ติดเหลืองบ่ ไก่ติดเหลือง พี่นวล อ๋อโจโจน่ารักจ้าใช่ครับ โจน่ารักมากๆครับ สวัสดีครับ Good afternoon in Thai นะครับคุณ ลิสา ลิสาลิสาสิงห์ ลิสา แสง วิเลอะไรครับ
สวัสดีทั้งเก้าสิบท่านด้วยนะครับตอนนี้ปูนมีคุยังไม่หมดนะครับเมื่อกี้เข้าไปส่องดู
from ยู เอส เอ Joe รอ
ถ้าหมดเดี๋ยวตัก
ผม
ให้นายช่างใช่ไหมครับ สวัสดีทั้งเก้าสิบท่านห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดไลค์แล้วนะครับ
ครับทุกคนทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแอนโอเค
คุณสมพงษ์บอกสวัสดีค่ะอดิศรและทุกๆคนในห้องนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณ
รักทุกคนรักลุงพลและรักทุกคนนะคะขอบคุณครับ
จากยู เอส เอนะครับทุกคนทำถูกต้องแล้วครับผม
คุณลิซ่าใช่ค่ะ ตั้งหัวข้อให้คือตื่นเต้นนะฮะ
นะฮะ
เหมือนแบบเดอร์นะสู้ๆนะน้องชาย โอเคครับ
อืม
จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ
ย่ากดให้แล้วครับผมขอบคุณมากนะครับ
คุณจำปูเป็นโจ้แหละดีสุด
คุณคุณออมชาอมชัยนะครับผมขอบคุณมากครับกดติดตามให้ด้วยครับคุณ
ไม่มีดราม่าสนุกสนานนะโจ้นะ โจ้ไม่มีดราม่านะจ๊ะ
ซีมอนนะครับผม
คุณพุทธิพรแวะมากดไลค์ให้จ้านะครับแล้วก็คุณบัวทองกดให้แล้วนะแอดนะคุณโพลจำปู
ขอบคุณมากครับเก้าสิบเจ็ดท่านยังอยู่ด้วยกันนะครับ
คุณนวรัตน์เรียนการพูดกับแบบเดอร์ที่พูดหัวข้อดีมากเลย
เสียงของก็ใช่ครับ มีเผื่อ มีเผื่อพระเจ้าเลย ครับผมขอบคุณมากครับโอ้น่ารักน่ารักน่ารักคุณเอ็มดีมาแล้วคุณเอ็ม
มากมากครับผม คุณแป้ง อ่าผ่านแล้ว
ดีไปไหนมา
นะฮะ
คุณ เอ็ม ดีเนี่ยสวัสดีจ้าแอดครับผมสวัสดีครับคุณ เอ็ม ดีครับ คุณเอ็มคุณ เอ็ม ดีน่ารักนะครับ
ตอนนี้มีโจ้แล้วก็มีลุงเสืออยู่ด้านในนะครับ
นาลีจีน่าสวัสดีครับผมดันดันให้ไลฟ์ไลฟ์นะครับ
เดี๋ยวผมพาเดินชมนะฮะ
กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องน้อยๆครับสู่อ้อมอกอ้อมใจครับ หางานทำอยู่ครับเนี่ย
ก็ขออภัยนะ นี่ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม โจ้กระบะอยู่ไหนโจ้ บ่าวโจ้คอยหากระบะบ่เห็น บ่ได้เฮ็ดนำได้บ่มีกระบะ
เดี๋ยวเอากระบะใหญ่เลย
เอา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 แรนเจอร์เลยใช่ไหม
เออ
เอาแรนเจอร์เลยนะหากระบะอยู่ไม่เจอ บูธนะมี
เป็นการปาดปูนนะครับของช่างเสือนะครับ เดี๋ยว เอาปูนตักปูนไปดู กล้องมาตั้งไว้ก่อน จะตักปูนก่อน ลมแรงนะครับ เดี๋ยวกลัวกล้องล้ม
เรา เดี๋ยวสวัสดีครับทุกท่าน หนึ่งร้อยหนึ่งท่านนะครับลุงไปไหนคุณกัน สุกัญญานะครับลุงไปวัดภูหลวงครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณเอกนครสวรรค์นะครับมีอะไรก็ อยากให้ผมบอกก็แจ้งได้นะครับ อุ้ยลมพัดกล้องใครอ่ะ กล้องใคร
ขอบคุณที่หลายคนไม่ได้แตก
บ่อแตกเครื่องบ่อแตก
จะแตกไหมจะแตก
เครื่องบ่แตกเครื่องทนเครื่องทน อืมเดี๋ยวผมทับไปก่อน
พอดีตัวเล็กเอาไว้ เอา
เอาไว้อัพวิดีโอเนาะ
เอาไว้อัพวิดีโอเพราะว่าภาพมันจะคมชัดมากกว่า
ใช่ น้อย ครับผมสวัสดีร้อยสามท่านนะครับ มาซ้อยกันได้จากมาซ้อยกันคนละเล็กคนละแรง
ตัวนี้ เมื่อกี้ล้มไปนะครับ นี่ดูโจ้ทำงานนะครับ เราช่วยตักปูนแทนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นคลิปนี้จะสามารถที่จะ ภาพก็คมชัดมากกว่านะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต นี่ดูบ่าวโจ้ งานฝีมือนะครับ โจ้ฝึกมานานหรือยัง
ครับ
นานแล้วบอก
มาแล้ว
นานแล้วนะครับ
โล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 หนึ่งสองสาม
ตอนนี้มัน
โลโลโล
มันจะดุ้งๆตรงกลางหน่อยนึงเนาะกำลังกำลังเก็บงานนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะ
มันจะดุ้งๆหน่อย ต้องได้จับเหลี่ยมใหม่นะครับ ต้องได้จับเหลี่ยมใหม่
เขาครับคนเขา
อืม
เขาครับทำอย่างนี้
นี่ก็คือการไปทำงานของ การทำงานของโจ้นะครับ นี่
ทำได้คนเดียวครับเนี่ย พี่บ่าวโจ้เก่งมากเลยครับบ่าวโจ้ เก่งมากเลย เอาใครใครจะไปรู้ว่าบ่าวโจ้เป็นช่างบ่าวโจ้เป็นช่างด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม อืมเก่งมากเลยครับบ่าวโจ้ตอนนี้ บ่าวโจ้เป็นช่างเลยนะ
เป็นทุกอย่าง
เออเป็นทุกอย่าง ช่างโจ้ ช่างโจ้โมดิฟายใช่ไหมเนี่ย <laughs> ช่างโจ้โมดิฟาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโจ้ได้ได้รถกระบะแต่งซิ่งสกอน
อืม เฮ้ย เอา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 สักไอวิดีโอดีกว่า
อ่าโจ้จะโจ้จะแต่งรถซิ่งอยู่
นะครับ โจ้โมดิฟายเนี่ย เอาเอาเอาสัก เอาสักคลิปเนาะ วิดีโอวิดีโอเอา
อ่าและนี่ก็คือการทำงานของโจ้นะครับ โจ้ kokkok นะครับ
ในสิ่ง
แล้วก็
เราจะเสนออ่า
ลุงเสือนะครับ เราก็ช่วยกันผสมปูนให้นะครับ
ภาพออกไปในในสิ่งที่แบบคนไม่เคยเห็นนะฮะนี่คือ
แล้วก็ส่งปูนให้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ช่างโจ้โมดิฟายนะครับช่างโจ้โมดิฟายแห่งกกอกนะฮะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
นี่เป็น